สวัสดีค่ะทุกคนพี่อิงนะคะ วันนี้เรามาเจอกันใน part ที่ 7 นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นข้อเริ่มต้นเลยของ part ที่ 7 นะคะ พี่จะบอกว่าในข้อที่เริ่มต้นเนี่ยมันมักจะเป็นข้อสั้นๆนะคะ เป็นบทความเป็นป้ายประกาศอย่างเงี้ย ซึ่งมักจะให้เราเนี่ยดูให้ทั่วๆนะคะ เขามักจะออกให้เราเนี่ย ต้องการให้เราดูให้ทั่วประโยคเลยนะคะ ว่าเอ้ยต้นประโยคคืออะไรนะคะ เป็นหัวข้อเรื่องอะไรแล้วก็มีหมายเหตุอะไรยังไงบ้าง มีรายละเอียดในนั้นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งเวลาเราทำข้อสอบเนี่ย เวลาเราเจอโจทย์ปุ๊บนะคะ สิ่งที่เราจะต้องดูนะคะ ก็คือดูก่อนเลยว่าหัวข้อที่เขามาให้เราคืออะไร ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นตั๋วนะคะ เป็น ticket นะคะ เป็นตั๋วการเดินทางของ Bell Transport นะคะ เป็นแบบว่าขนส่ง Bell อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือ between ระหว่าง Bell Beach นะคะ ก็คือที่จากชายหาดนี้นะคะ ไปที่เกาะคิปส์นะคะคิปซี่คิปสกี้นะคะ แล้วก็จาก Bell Beach เนี่ยนะคะ ไปที่ port นะคะ ไปที่ท่าเรือ คานารีนะคะ ก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเป็นตั๋วเดินทางนะคะ ระหว่างเกาะกับชายหาดนะคะ แล้วก็ระหว่างเกาะกับท่าเรือนะคะ ทีนี้นะคะเราดูแบบนี้ปุ๊บเนี่ยหนูก็จะเห็นว่า เอ้ยมันมี เครื่องหมายนี้ด้วยนะคะ มันมีดอกจันอยู่ด้วย แล้วก็มี 3 ย่อหน้า เราก็ดูประมาณนี้นะคะ ดูตัวหนานิดนึงนะคะ เขาบอกว่า adult off peak value ticket นะคะ อันนี้ off peak ก็คือเหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อย peak นะ เป็นช่วงเวลาที่คนใช้น้อยๆนะคะ ของตั๋วของผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ จากนั้นพอหนูดูตรงนี้เสร็จนะคะ จากนั้นให้เรามาดูที่โจทย์เลยค่ะว่าโจทย์แต่ละข้อเขาถามอะไรนะคะ ซึ่งข้อนี้นะคะ โจทย์ก็คือว่าอะไรที่ถูกต้องเกี่ยวกับตั๋วนะคะ แล้วก็ข้อ 148 นะคะเขาถามว่า โหมดนะคะ โหมดของ transportation โหมดของการเขาเรียกว่าโหมดของการขนส่งนะคะของ ticket ของตั๋วนี้มันเป็นอะไรตั๋วนี้เป็นตั๋วอะไรนั่นเองนะคะ เป็นตั๋วการขนส่งเกี่ยวกับอะไร การเดินทางเกี่ยวกับอะไร ก็จะมี bus มี boat มี train แล้วก็มีแท็กซี่ จริงๆ เราดูตรงนี้ก็น่าจะรู้แล้วเนาะ มันเป็นจากเกาะไปเกาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นอันนี้น่าจะเป็นทาง boat นะคะ ทางเรือนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาอ่านดูค่ะว่า ตั๋วเนี้ยมันบอกว่ายังไงบ้างนะคะ เขาบอกว่าคนที่ถือตั๋วนี้นะคะ เขามีสิทธิ์ที่จะเดินทางนะคะ round trip ก็คือไปกลับแบบ unlimit เลยแบบไม่จำกัดเลยนะคะ ระหว่าง destination คือจุดหมายปลายทางนะคะณวันนั้นนะคะ เขาบอกว่ากรุณาถือตั๋วนี้ไว้นะคะ จนกว่าที่คุณจะเดินทางเสร็จนะคะ เพราะว่ามันน่าจะถูกตรวจสอบโดย crew members on the ferry เห็นไหมคะ crew member คือมันน่าจะถูกตรวจสอบโดยเหมือนกับแบบพวกกะลาสีเรือ แต่ว่าจริงๆ ก็คือเหมือนกับคนที่เขาทำงานบนเรือนั่นแหละ เขาก็จะมาตรวจบัตรโดยสารของเรานะคะ บนเฟอร์รี่นะคะ เฟอร์รี่คือเรือข้ามฟากนั่นเอง ดังนั้น อันเนี้ยก็ยิ่ง เขาเรียกว่าทำให้เรามั่นใจได้เลยนะคะ ตอกย้ำไปเลยว่าเขาเป็นการเดินทางทาง boat แน่นอนนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า ในช่วง off peak value ticket อันนี้นะคะ เขาจะ valid ก็คือเขามีให้สำหรับ travel ตอน Monday to Thursday นะคะ วันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะคะ ในช่วง 9 โมงถึง 4 โมงเท่านั้นนะคะ Passenger คือผู้ที่เดินทางคนที่ต้องการที่จะเดินทางไปณเวลาอื่นๆนะคะ other times เขาก็ควรจะอัปเกรดนะคะ อัปเกรดจากราคาค่าตั๋วปกติเนี่ยขึ้นไปอีก 5 ดอลลาร์นะคะ ดังนั้นเขาถามว่าอะไรเป็นข้อถูกต้องเกี่ยวกับตั๋วนี้นะคะ ข้อ A บอกว่าซื้อได้ในราคา 5 ดอลลาร์ อันนี้ไม่ถูกนะคะ ข้อ B บอกว่าสามารถคืนเป็นเงินสดได้ อันนี้ refund เป็น cash นี่ก็ไม่ได้พูดถึงเลยนะคะ แล้วก็ข้อ C บอกว่าเขามีให้มากกว่า 1 journey คือสามารถเดินทางไปได้มากกว่า 1 ครั้ง อันนี้ได้เลย เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามี unlimited round trip นะคะ แล้วก็ข้อ D บอกว่ามันดีสำหรับ 24 ชั่วโมงนี้ก็ไม่ได้พูดถึงเลยนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำข้อสอบ part ที่ 7 นะคะ ที่เอามาฝากกัน 1 ข้อที่เป็น 1 ข้อสั้นๆนะคะ น้องๆก็ดูก่อนว่าจริงๆ ข้อนี้ choice มันก็ค่อนข้างสั้นนะ เวลาเราทำโจทย์นะคะ ถ้าข้อไหน choice สั้นน้องๆสามารถดู choice ไปก่อนได้เลยว่า choice แต่ละข้อคืออะไร แล้วเวลาเราไล่อ่านแล้วเจอคำตอบปุ๊บก็ตอบได้เลยนะคะ โอเค อันนี้ก็เอามาฝากพวกเราเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้ามาเจอกันใหม่นะ